5 อาหารต้องห้ามสำหรับคนที่เป็นไขมันพอกตับไม่ควรกิน ไขมันพอกตับครับเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถนำไขมันที่เรากินนะครับไปใช้ได้หมดครับจนทำให้เกิดการสะสมอยู่ที่ตับเป็นจำนวนมากครับโดยไขมันส่วนจะอยู่ในรูปของไตรกลีเซอไรด์ครับซึ่งมาจากอาหารจำพวกแป้งน้ำตาลและไขมันครับฉะนั้นครับ เมื่อเป็นไขมันพอกตับแล้วครับหากกินของจำพวกของทอดของมันของหวานหรือว่าน้ำตาลที่สูงครับโดยที่ไม่ดูแลตับก็จะยิ่งทำให้ครับส่งผลร้ายต่อตับของเราทำให้เรานะครับอาจจะเป็นมะเร็งตับได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 1. น้ำตาลน้ำอัดลมและน้ำหวานต่างๆครับผม เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงจะทำให้การเพิ่มระดับ ของน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นครับและน้ำตาลเหล่านี้ครับในร่างกายก็จะเปลี่ยนไปเป็นไขมันและเก็บสะสมเอาไว้ตามส่วนต่างๆส่งผลครับให้เป็นภาวะอ้วนได้ง่ายๆครับและยิ่งผู้ที่เป็นไขมันพอกตับอยู่แล้วครับก็ยังเป็นบ่อเกิดให้เป็นมะเร็งตับได้เร็วขึ้นอีกด้วยครับเพราะอาหารชั้นยอดของมะเร็งก็คือน้ำตาลดังนั้นครับการหลีกเลี่ยงน้ำตาลหรืออาหารหวานๆครับนอกจากจะไม่ทำร้ายร่างกายของเราแล้วครับยังช่วยไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอื่นตามมาและไขมันที่สะสมในเซลล์ตับก็จะลดน้อยลงได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคน 2. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ครับผม แอลกอฮอล์ครับเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ต่อการเกิดภาวะไขมันพอกตับและภาวะตับชนิดอื่นๆครับเช่นตับแข็งหรือตับอักเสบครับอีกทั้งครับยังทำให้ตับของเราทำงานหนักยิ่งขึ้นเนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับมีปริมาณของน้ำตาลที่สูงนะครับและยังมีแคลอรี่ที่สูงไม่แพ้กันครับสองสิ่งนี้ครับก็เพียงพอที่ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและสำหรับครับคนที่เป็นไขมันพอกตับก็จะส่งผลให้ตับพังเร็วกว่าเดิมอีกนะครับเพื่อนๆทุกคน 3. อาหารไขมันทรานส์ครับผม อาหารเหล่านี้ครับมีปริมาณไขมันที่ไม่ดีสูงมากอีกทั้งครับร่างกายยังย่อยได้ง่ายทำให้มีพลังงานสะสมเพิ่มเมื่อพลังงานเหล่านี้ครับไม่ได้รับการใช้งานก็จะถูกเปลี่ยนสภาพเป็นไขมันไปสะสมตามจุดต่างๆของร่างกายครับรวมถึงตับอีกด้วยครับซึ่งอาหารที่มีไขมันทรานได้แก่ขนมปังหรือเบเกอรี่ขนมอบกรอบครีมเทียมนมข้นหวานและน้ำมันนะครับที่ผ่านความร้อนสูงครับสำหรับคนที่เป็นไขมันพอกตับอยู่แล้วครับก็ควรหลีกเลี่ยงไขมันชนิดไขมันทรานนี้นะครับผม 4. ธัญพืชแปรรูปครับผม ธัญพืชที่ผ่านการแปรรูปครับเช่นขนมปังขาวครับพาสต้าหรือข้าวขาวครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งครับที่ก่อให้เกิดไขมันสะสมในตับได้ครับเนื่องจากธัญพืชเหล่านี้ครับผ่านกรรมวิธีการเอาเส้นใยออกไปทำให้เหลือแต่แค่แป้งและน้ำตาลครับตัวแป้งครับและน้ำตาลครับก็จะแปรเปลี่ยนเป็นไขมันหากเรารับทานเยอะจนเกินไปครับ และสำหรับคนที่เป็นไขมันพอกตับก็อาจจะเกิดการสะสมไขมันเพิ่มขึ้น เนื่องจากกระบวนการทำงานของตับที่เสื่อมลงจากการเป็นไขมันพอกตับนั่นเองนะครับ เพื่อนๆทุกคน 5 อาหารทอดอาหารมันครับผม อาหารทอดอาหารมันครับมักใช้ความร้อนสูงในการทอดเพื่อให้อาหารสุก ความร้อนที่สูงเกินไปครับก็จะก่อให้เกิดไขมันทรานได้ง่ายๆครับ อีกทั้งครับยังมีแคลอรี่ที่สูง คนที่เป็นไขมันพอกตับครับทานเยอะเกินไปก็จะส่งผลให้ไขมันในตับสูงขึ้นได้ครับทำให้ภาวะไขมันพอกตับรุนแรงขึ้นยิ่งเรื่อยๆครับก็แนะนำเป็นอบต้ม จะดีที่สุดนะครับเพื่อนๆทุกคน แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงกับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน